Legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me.
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็มาอยู่กันกับในเกม เอ่อ แม่งชื่อเกมอะไรนะ เออ ช่างมันเหอะ แล้วเรามาต่อยกันดีกว่า ไปจบ อันนี้ก็มีนะครับ ทุกคนน่าจะจำคนนี้ได้นะครับผม โอ้ย เสียงดังจังวะ
จำไม่ได้เว้ยจำไม่ได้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 
คนนี้จำได้นะครับผม ชื่อคุณคุณไอ
จำไม่ได้
คุณปุนของเรานะครับ แล้วก็ไอ้เหี้ยนี่ มึงใคร มึงใคร อืม
พ่อมึง
มึงเกย์ โอเคปะ เรามาต่อยกันเลยนะครับผมมา เอาที่มึงสบายใจเลย
ไอ้เหี้ยเนอร์ไอ้เหี้ยเนอร์
จะต่อยสิ มาสิ อ่ะโอเค ตอนนี้คนที่เข้ามาก็เป็น ปุนปุนนะครับผม
ไอ้ปุนไอ้สัตว์ลูกอีบิด อืม perfect dash โคตรตึง จังหวะนี้ฮะเสื้อแดงพุ่งเข้าไปต่อยฮุกหมัดขวาแล้วเจอ combo ต่อบล็อกไว้ได้ฮะฝั่งปุ่นโดน combo โดนเสยบล็อกไว้ได้ฮะโดนต่อย perfect dash ครับยังไงครับจังหวะนี้โดนโดนต่อยโดนเสยไปครับ ตก
โอ้ย มึงมึงหลบจังวะ
เสร็จแล้ว ได้ perfect dash รอบสองฮะเสร็จแล้วเสยต่อเสยต่อไปเรื่อยๆฮะยังไงต่อครับหมัดขวาไปฮะฝั่งเสื้อแดงเป็นยังไงฮะคุณเอาไงฮะเอาไงฮะบล็อกบล็อกลบลบเสยบล็อกแล้วก็บล็อกต่อฮะ
ตัดตีหนีเหี้ย
โดนแจ็บหมัดซ้ายฮะโดนแจ็บหมัดซ้ายฮะยังไงต่อโดน
ไอ้เหี้ยไม่เล่นโก้นี่หว่าตัด
spam jab ฮะโดน spam jab เข้าไป
ไอ้ไม่เล่นโก้มา
บล็อกแตกไปแล้วครับ
ตีหนีสัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูพากอยู่มึงจะคุยอะไรเหี้ยอะไรวะ
ไม่มึงเสือกไอ้เหี้ยอะไรกู
เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น
มึงต่อยกับกู มึงต่อยกรรมการมา
มาดิเหี้ย
มาดิสัตว์
ตัดมาเลยมามึงฟันอยู่ไหนเหี้ย
มาดิเหี้ยซอยสามแดงรู้จักเปล่าไอ้ห่า
อ่าได้ตัดเจอกัน
มาดิไอ้เหี้ย คุณภาพเลย
หลบได้ หลบดียังวะ
แล้วก็มึงทำปกคลิปดีๆหน่อย มึงบอกมันหลบเก่งอะแต่มึงรู้ไหมมึงจะชนะมันนะ
ก็ดูดิตีหนีอย่างนี้กูจะสู้ยังไงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย จังหวะนี้พลังหมด <laughs>
ไอ้เหี้ยตีหนีไอ้สัตว์ต้องตาย
นี่ โอ้ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวคลิปกูบิน
นั่นพ่อกูไอ้คนตายพ่อกู
ได้ เดี๋ยวกูไม่หนีให้ดูมา กูพุ่งอย่างเดียวแล้วเนี่ย
อยู่
อยู่เฉยเลยไอ้สัตว์ มึงเล่นอย่างนี้กูอยู่เฉยเลยไอ้เหี้ย
มึง มึง มึงอย่าเพิ่งเดะ กูอุตส่าห์ตั้งใจเล่นเลยนะเนี่ยแล้ว
มามามึงมึงมึงเล่นอย่างนี้กูเฉยๆเลยสัตว์
เอ้ย
วางแผนไอ้ที่วางนะวางไว้สัตว์
<laughs>
วางได้เนี่ยต่อยเลยสัตว์
เอา
ไม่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 ยังไม่ไปเขาเขายืนอยู่อยู่นู่น
อยู่ไหนวะอ๋อ
ขวายื้อ
มองไม่เห็น
สัตว์ โง่ยต่อย
มึงก็จะต่อยกูอย่างเดียว มึงจะนอกสนามมากูเลยใช่ไหมฮะ
พี่พี่เข่า
โอ้ยเจอแต่ไอ้สไตล์อะไรวะเนี่ยไม่เคยไม่เคยเจอ เฮ้ยเกาะแตกแล้วเหรอ
กาแตกกาแตกนะกาแตกนะกาแตกนะ
อ๋อสน็อกเกอร์นี่หว่าลืมไป
สวยดิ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 เหี้ย stamina จะหมด
เฮ้ยมึง
โอ๊ยตายกู เหี้ย
โอ้ยกูพลาดไอ้เหี้ยมึง
ว่าวไปมึงอะว่าวไปว่าวไปมึงอะ
เอ้ยมึงโหดจังวะฮอก
เฮ้ยเปล่ากูไม่ได้เก่งกูได้มาตึง
ให้ปุนลองสู้กับมึงดิ
เออปุ่นกูแพ้มากี่รอบต่อกี่รอบก็ไม่รู้
ต่อยหมัดเดียวพอ
เฮีย
นี่ยี่จะมาต่อยกับลูฟี่เหรอ ลูฟี่ผมขาวอ่ะ
ไอ้สัตว์ถ้า ถ้าหมัดมึงยางยืดได้กูจะว่าไปอย่าง
เฮ้ยกูไม่กูไม่ใช่เหมือนมึงอ่ะหมัดมึงมันยางยืดไม่ใช่เหรอ
เหี้ย
ไม่ใช่
สองหนึ่งลูฟี่แม่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยแหลกโอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ย
สน็อกเกอร์ใช่ไหม
สลักเกอร์ไอ้ควาย
สลักเกอร์อ่ะอ้าวไอ้เหี้ยกูนึกแม่งชื่อสน็อกเกอร์
ลูฟี่มึง เก่ง โอ้ยเคาน์เตอร์ได้
โอ้ย อีกแล้วเหรอ
พอดีผมตึงนะครับขอโทษ ทำระยะทำระยะแบบทีเนี้ย
อะไร
ไม่ใช่มึง
พวก
ทำระยะ
นักตีเป็นง่าย
ไอ้เหี้ยปิงจังวะ
ตักเกอร์ไม่แพ้ทางโค้ดเลยครับ
โอ้ยโอ้ย เอ๊ะมาใส่เนี่ยโอ้
โค้ดมันใช้โค้ดไอ้สัส
ฮิปโปฮิปโปฮิปโปอัปเกรด <laughs>
กูโดนสองรอบ
เหี้ย โดนหมัดเอ็มเป็กไม่กูรู้เลยเหี้ยต่อยลำบากไงมาเนี่ย
ก็กูไม่รู้กูเล่นบ่อยเหมือนมึงไหม
บ้ามึงอะไรยังล่ะ
เดี๋ยวกูก็ล่วงตามไปต่อเว้ย
มึงว่า
อย่างน้อยก่อนจะล่วงก็ขอตอดเลือดซะหน่อยละกัน
ไม่ให้เว้ย
โอ้โหไอ้สัส
เอ๊ะกูหิวเกิน
หลอดไอ้เหี้ย
กูหิวเกินกูหิวเกิน
มายกสุดท้ายแล้วมา
กูต้องโรยเลื่อนให้มันพอๆกับกูให้ได้โดยที่กูห้ามโดน damage เลยยากที่ไหน
มึงมึงต้องอันติอ่ะอันติโดน
กูไม่มีไง
อ่าหมัดหมัดหมัดเอ็กสองไม่หลบได้หลบแบบโคตรง่าย ได้
ไหนหลบได้มึง
เอ็มสอง ว่าไม่ได้เปรียบแค่กูไว้อ่ะ
โอ้ย โดนนาทีสุดท้ายไอ้เหี้ย
อันติกูมาพอดีอ่ะขอบคุณที่ต่อยกู
โอเคโอเค ปั๊บปั๊บปั๊บไม่รู้ว่าเลือดจะโลเท่ามึงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยโดนน่าจะหนักอุ้ย
ได้อยู่
ยาสวนยาสวน
ได้อยู่ได้อยู่ ไม่น่าได้ไม่น่าได้ใช่ไม่น่าได้
โอ้ย
แล้วหลบได้ฝั่งนะ
ยอดเอ้ยต่อไปกูขอดูพวกมึงมากเลยไอ้ปุนกับไอ้นันทินไอ้
ได้เลยกูจะตามตังค์ ได้
วันนี้สไตล์ฮอกเจอกับ
มันไม่ตัว
เยี่ยสไตล์ฮอกเจอกับสไตล์สน็อกเกอร์เอ้ยสลักเกอร์ เอาแล้วว่ะ
เออมั้งอีสัตว์
เดี๋ยวมึงเจอฮอกนี่เป็นไง ยังตึงอะ หืมเสียงดังมากเลยว่ะ ปรับไม่โดน โอ้ย
หนักไม่ดู
ป่วย
จับไอ้เหี้ยมันจะต่อยต่อยช้าตอนไหนเหี้ย
อันนี้ก็ไม่รู้มันต้องแล้วแต่ดวงว่าตอนตอนกูกดกูแล้วแต่ดวงด้วยตอนแดดอะ แต่ตอนนี้ใครเลือดน้อยอ่ะเอ้ยส
กูเลื่อนกูน้อยกว่า
สลักเกอร์น้อยกว่าตอนนี้ตอนนี้เจอกับฮอก
มันไม่ได้อยู่ที่หมัดเว้ยมันอยู่ที่ฝีมือคนเว้ยไอ้ควายกูได้หมัดตึงก็ไม่ใช่กูจะตึงอีสัตว์
ก็ฝีมือของฮอก
มึงรอให้กูเล่นโกดอีสัตว์
เนอะ
ทำไม
ฮอกฮอกมันหลบดีอะไรกูก็มันหลบดีอะแต่ว่ามัน
หานี่สัตว์
จังหวะนี้ว่าไงเลือดโลแล้วเรียบร้อยล้มไปหนึ่ง
เคาน์เตอร์กูจะต่อยได้ไอ้สัตว์กูจะโดนเคาน์เตอร์ ไอ้ควายไอ้เหี้ยนี่โปไม่รู้แม่งกดออก
เฮ้ยอย่าบิดดิ
หยอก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 กูไม่ได้คิดเลย
บิดแล้วเหรอ ใครจะแก้มือกับกูไหมอ่ะ
เออกูก็ได้มั้ง
โอเค ต่อยกันยับยับตอนนี้ เอาแล้วว่าไงยกนี้เอาแล้วหลบ
เอาแล้วกูเดินเข้าไปทำครัวอะไร
หลบ
เออขอบคุณที่เดินมาหากู
จังหวะนี้ต้องหลบแล้วอ๋อ ต่อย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  เลือดเขาเหลือน้อยนะครับผม จังหวะนี้ว่าไง
หลบ
ล้มได้
กดหลบ
อืมกูกดค้างอ่ะขอบคุณ
สับไหลได้ไม่ไม่ไหลเหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวผมสำหรับคู่นี้เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะครับ ก็
กูจะพยายามด้วยคนดีมันนะมันมันเริ่มเดือดแล้ว
ใครอยากซื้อของก็ซื้อได้นะครับผม ครับเสื้อผมครับสิบ Robux แต่อย่าซื้อเลยโอเคมาเข้าเรื่องต่อตอนนี้มาต่อยกันต่อแล้วครับผม
ไม่ซื้อเว้ย
ผันตัวจากเป็นนักเล่น All Star กับ Blox Fruits มาต่อยมวยแทนนะครับ
เสือกอยู่บอลที่นี่โอ้ย
อันนี้ฮอกก่อแตกแล้วโดน ulti ไปแล้วผม
โอ้ ย
เดี๋ยวไอ้ปูนเล่นอะไรอ่ะฮอกเหรอ
ใช่เล่นโอ้
เออ
ดูท่าเดินก็น่าจะรู้แล้วนะว่ามันฮอกอะ
กูไม่ดูกูเก่งเหมือนมึงไหม
ไม่ฮอกฮอกส่วนใหญ่คนจะรู้จักหมดเลยเพราะว่ามึงดูแขนมันดิ
กูไม่รู้จัก
โอเคไม่เป็นไรจังหวะนี้ปุนเอาต่อยเรียบร้อยครับผมโดนอันติไปแล้วครับผม หลบไปครับแต่ว่าแอนิเมชันมันบั๊กนะครับผมก็ ถ้าเราเห็นก็จะเป็น <laughs> ปุนต่อยอากาศนะครับผมแล้วไอคนนี้มันก็กระเด็นไปอีกทางหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บจังหวะนี้ว่าไงน็อกไปแล้ว
อ่ากูจะได้
เวทนี่คือ ก่อนเลย
เพื่อนเพื่อนทั้งโขไม่ใช่ไหม
ของจริงครับของจริง ไอ้จังหวะนี้ลุกขึ้นมาต่อยกันต่อแล้วว่าไง
อุ้ย
ต่อยต่อยต่อยปึ๊บ หมดชาร์จหลบไม่ได้นะครับผมจังหวะนี้หลบต่อยไปแล้วต่อยต่อยต่อย จะเอาไงครับผมจะเจาะโล่ไหมหรือยังไง ปึ๊บเรียบร้อยตอนนี้เกาะแตกแล้วโดนต่อยฟรีไปครับผม ต่อยฟรีไปโอเคตอนนี้ก็ ผัดกันต่อยนะครับผม วันนี้ว่าไงฮอกฮอกเกาะจะแตกนะผมจังหวะนี้สน็อกเกอร์เอ้ยสลักเกอร์
สล็อกเกอร์โอ้โหควาย
เรียบร้อยจังหวะนี้ก็แตกแล้วโดนต่อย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  แงต่อยยับยับ ปึ๊บตอนนี้เกาะจะแตกแล้วจะแตกแล้วว่าไงโดนสวนครับผมสวนไปสวนกันมานะครับวันนี้เลือดโลเท่ากันเลยเรียบร้อยครับผม
กูตาย
เค โอนะครับผม
สกอร์สามหนึ่ง
สามหนึ่งนะครับฮอก สุดยอดนะครับผมสุดยอด จะเอาไงต่อครับ
ต่อดีครับกูไม่กูไม่ค่อยชอบสลักเกอร์กูอยากได้อย่างอื่นมากกว่า
มึง
แน่จริงทำกูลงให้ได้ดิ
ฮะ
แน่จริงเอากูไปอยู่ตรงนั้นให้ได้ดิ
โอเค
เออกูเอาไม่ได้ปะ
มา ของมึงอ่ะของมึงก็เล่นสไตล์ใจร้อนได้ไหมเหรอ
ไม่กูแค่ไม่ชอบอะมันกูอยากได้หมัดเร็วๆอะ
เก็บเอาโพส
มันไม่ค่อยเร็วอะมันเน้นแรงเฉย
มึงเก็บเอาโพสเลย
อย่างหนึ่งกูว่าสลักเกอร์มันเน้นใจเย็นมากกว่าเพราะว่า skill สองอย่างน้อยมันก็ค้างได้ก็รอดูจังหวะเอา
ดูแบบโพสกูไม่ต้องในนี่แล้วไม่ต้องใช้ เอ็ม สองครับ
ส่วนกูก็ใช้เอ็มสอง
ดูความเร็ว
โอเคได้
มึงดูความเร็วหมัด เอ็ม หนึ่งแม่งก็รู้แล้วเหี้ยก็ ไม่ทัน
หมัดช้าจะกับหมัดเร็ว
แต่แบบ เอ็ม หนึ่ง
ไม่รับ ไม่รับ อู้ตาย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 
เรียบร้อยครับผมคุณผู้ชม
เหี้ยกูตาย
เช็คได้ไหมไม่ได้โพสนะ
อืม
เอ้ยเดี๋ยวกูรอรอกูเติมก่อนไม่ถ้าถ้ากูมีแบบเวลาเปลี่ยนสไตล์หรือลองเปลี่ยนรหัสดูก็ได้ปะล่ะเดี๋ยวกูเล่นฮิปโป
ไม่ อีมึงเลิกทำแบบกูพวกอ่อนดอยดินี่กูต่อยมึง
มึงก็ดูมันเล่น หลบถอยสู้สู้สแปมตึกเหี้ย
มือใหม่ไว้เข้าใจหน่อย
เล่นไหม
โอ้
ได้
มือใหม่เข้าใจหน่อยดิ
มันต้องเอาตัวที่เร็วแบบเร็วมาสู้สุดไอ้เหี้ย แต่แม่งก็เร็วสุดดีเร็วก็สู้ไม่ได้ อ้าว
เฮ้ยดีๆก็ refresh ได้เฉยเลย
อ้าวไม่เอาจะใช้ทำไม
เขาเรียกว่าจบแบบตลอด
แต่มันไม่จบอะดิ
บอกจะ ไม่เนี่ย
ไม่มันจบ ถ้าตอนที่กูทำกับมึงวันแรกไอ้บุญ
นี่ไงแล้วกูฟื้นต่อ
เออกูรู้งั้นกูอ่อนให้มึงก็ล่ะ
มา
โอ้คอนเทนต์ไง มันจะปิดคลิปไปเนี่ย
อ่อนโด
มาก่อนให้มาเยอะละ
ถ้ากูเล่น ซี เอส จี โอ แล้วกูเจอคนสักคนนึงที่แม่งไลฟ์ในทวิตนะไอ้สัตว์ เนี่ยมึงอยากปล่อยกูอ่ะ
นี่เป็นไง
กูรู้ไหมช้าช้ากว่ามันแม่งสิบกว่าเท่าเลยไอ้เหี้ย
มึงใจร้อนอ่ะมึงกูแนะนำให้มึงเล่น ฮิปโป
โอ้ย
ยังร้อนๆอยู่
อืม
กูว่ากูบอกไปนะ
มึงกดไม่มันบางทีมันบล็อกขึ้นไม่ทันไง มึงต้องกดย้ำๆอ่ะบางทีอ่ะบางทีเวลากดบล็อกค้างแล้วมันไม่ขึ้นเว้ย
ไม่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 มันมันขึ้นมาบล็อกแล้วแต่คือทำไมไม่บล็อกให้กู
มึงปิงแน่เลย
ไอ้เว้ย
กู
แต่กูอ่านข้อมูลเพิ่มอะไรเนี่ย
ไอ้กูไม่ตายเออกูตายก็ได้
เจ๊งมาอีกรอบนึงดิอ่ะลองอะไรหน่อย
หมายถึงกูเหรอ
เออ
เงินกูเท่าไหร่กูจะซื้อนวมโอ้ยเฮียห้าหมื่น
กูสู้เอง
ไม่ไม่ไม่กูเองหลบเนาะ เอาเลย ส
I will see you guys fighting กูเปลี่ยนไปกลุ่มอย่างอื่นได้ปะ เออกูใช้สลักเกอร์ดีแล้ว
แบ็คเกอร์ไปก่อนไอ้เหี้ย
เออสลักเกอร์ไปก่อนแล้วมึงรอเก็บไว้ได้การันตี
เอ่อก็รอ มันอัปเดตแล้วกูได้โค้ดเนี่ยได้ละ
<laughs>
แต่กูอยากสุ่มแล้วกูไม่ชอบสลักเกอร์ ไหนใครบอกสลักเกอร์ที่โกงวะ กูจะตบให้
กูไงตับ
มาอีสัตว์มาเลย อุ้ย I will see you guys in here. You can see me, dude.
โหเสียงมึงดังมาก
หมัดมันยาแต่มันแรงอ่ะแต่ก็ ลูกอยากได้หมัดเร็วมากกว่า
หัก
โอเค โอ้ย
โอ๊ต
เกือบเหมือนกัน อีเกือบเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าว่าทั้งทั้งสี่ฝีมือนี่มึงเก่งกว่ากูเลยอะ แต่กูสไตล์ดีเฉยๆแค่นั้นเอง
ไอเชฟขี้โม้จังวะ
แง่ยี่โคตรเกลียดโค้ดเลยสัส เจอแม่งกูออกออกเกมแม่งเลยนะ
กูเกลียดสลักเกอร์
มึงถามกูบ้างไหมว่ากูเกลียดอะไร
ไม่อยากรู้แต่บอกก็ได้อยากฟัง กูเพิ่งรู้เนี่ยว่าไอ้ป้ายตรงนี้กูไม่มีตัวตนแต่สามารถกระโดดขึ้นมันได้
ตรงไหนวะ
อ่ามาแล้วอ่า
อ่ะเดี๋ยวต่อยอันนี้เสร็จแล้วปิดคลิปดีกว่า
เดี๋ยว ปูบิดวัดยกหลงคอมโบสวยต่อไปคุณคุณเช็คคุณคุณเช็คบล็อกคุณเช็คบล็อกได้ แดดแดดลมฮะเสือก็ต่อยฮะกาดกาดใกล้แตกกาดใกล้แตกทำไมครับผม คุณแช็คเดินเข้าคุกวงในแล้วก็ยับหมัดซ้ายต่อยหมัดขวาต่อฮะ คุณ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 ปูนทำการเสยแดดลบจังหวะจังหวะนี้ยังไงต่อยังไงฮะโดนทุบหมัดขวาไปฮะจะหมัดซ้ายต่อฮะ ก็ เอาแล้วมันดูว่าคุณปูนจะลุกขึ้นมาได้ไหมฮะ
โอ้ย
ไปยิง
ในจังหวะอย่างนี้ดูเรื่องคุณเชฟนะครับก็น่าจะรู้นะครับว่าใครจะชนะนะครับผม
เฮ้ยเลือดเท่ากัน
ตะกอสองต่อหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับผม ดูยังไงฮะกาบใกล้แตกบล็อกได้ครับสวนเสร็จแล้วก็สวนด้วยเอฟเฟกต์สวยๆครับผม
อุ้ย เท่จัด เฮ้ยมึงเห็น
ต่อยอากาศเป็นไงบ้างครับ
เฮ้ย มึงมึงเห็น มันบั๊กเหมือนกันใช่ปะ
ใช่ แดดหลบได้แดดหลบได้เสร็จแล้วก็บล็อกกาดใกล้แตกทางไหนต่อฮะ ต่อยต่อยสวนต่อยสวนยังไงต่อฮะกาดไม่แตกเลย
ใช่ กูเลยชาร์จชาร์จชาร์จ
คุณปุ่นจะเอาไงต่อคุณปุ่นครับผม สวยสวยสวยนะครับ
กูต้องชาร์จโทรศัพท์ว่ะเฮีย
โอ้ยจะมาชาร์จอะไรตอนนี้วะ
มึงก็ไปช้าก่อนก็ได้
ไม่เจ๊กมันจะไอ้นี่ไงเฮีย
อ่าเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวรอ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 จริงรอจริงอ่ะมึงไปอยู่ตรงนั้น
แต่ถ้ามึงเหลี่ยมนะไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยกูลงคลิปอยู่แล้ว
เหลี่ยมกูนะสัตว์อย่าให้กูอย่าให้กูรู้ที่อยู่บ้านนะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรปุ่นเดี๋ยวเราไปดิสเครดิตช่องมัน
โทรศัพท์กูอยู่ไหน
ไอเช็คไอเช็คไอเช็ค อีลูกตุ๊ดจะต่อยมัน กูต่อยมันเองไม่ได้
โอ้ยโทรศัพท์หาย
พร้อมยัง
แป๊บ
ปูนพร้อมก่อนสุดหล่อพร้อมยังมัน เช็คมาหากูใกล้ๆหน่อยกูจะลองต่อยมึงตรงนี้ดู
มันต่อยไม่โดนขนาดไอ้ปูนมันยังต่อยไม่โดน
ไม่ตรงตรงนี้แบบชิดๆเลยชิดๆเลย
ไม่โดน
ไปตรงมุมก็ได้ตรงมุมตรงมุม
มุมก็ไม่โดน มันเข้าไปมันไม่โดน เมื่อไหร่มันจะเสร็จ
อันนั้นกูได้โทรศัพท์มาละ
กูกำลังจู๊บกับมึงอยู่เนี่ย
โอ้น้องปุ้นผู้น่าสงสาร เขากำลังโดนล่อทำร้าย
นะเร็วไอ้เหี้ยเกมนี้จะจบสักทีมา
มาไอ้เหี้ย
มากูเอาเลยนะ
เชื่อว่ากูว่าคุณแพ้
ไอ้เหี้ย
ใกล้ละ
ตาย
เสร็จเสร็จแล้ว มามามา จะจบแล้ว
อืมจบละไม่ไม่จบ จบก็ได้
โอเคโดนละ
จบสวยด้วย
เขาแตกแล้วเหี้ยเขาไม่ทันอยู่แล้วต่อ
จบสวยด้วย
ไปเดี๋ยวมาปิดคลิปนะ ปึ๊บ
บายป่อง
จบครับ
แชทไม่แชทไม่เหี้ยอะไรอีกวะไอ้สัส
โอเคไอเช็คไปแล้ว
เดี๋ยวกูปิดคนเดียว โอเคโอเค โอเคครับคุณผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การที่เราได้มา เล่นนะครับผมระหว่างเอ่อสไตล์นะครับผมสไตล์ Ghost นะครับ ก็สไตล์ Ghost เป็นสไตล์ที่โกงมากแต่ว่าจริงๆเขาบอกว่าไม่เหมาะกับมือใหม่ผมก็ไม่เหมือนแน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่า สไตล์ที่แนะนำให้เล่นนะครับก็มี ถ้า Ghost ก็ดีนะครับผม หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเอาเป็น นี่ตามนี้เลยนะครับผมถ้าใครสุ่มได้สไตล์ Hog สไตล์ Slugger แล้วก็ สไตล์นักฆ่านะครับผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับผมแล้วก็สไตล์ Ghost นะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นการที่เราเอา Ghost แล้วก็ Slugger แล้วก็ Hog มาลองสู้กันนะครับผมก็จะออกผลออกจะมาออกผลอาจจะออกเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าว่าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับผมทุกคน
Legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me.